สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Missus Wisa นะคะ วันนี้กิ๊กก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างเพลดิสแล้วก็ลบเพลดิสนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องไปที่ Google Chrome ค่ะ สำหรับโทรศัพท์บางคนนะคะ ก็จะขึ้นมา ในหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ในเวอร์ชันเดสก์ท็อปเลยนะคะ ก็ให้กดไปตรงสามขีดข้างบนตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ จะมีสามขีดอยู่ข้างบนนะคะ ก็ให้แตะไปเลยนะคะ พอแตะไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เรากดไปตรงที่เพลดิสนะคะ สำหรับของใครที่ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ให้ไปแตะที่ ปุ่มบนสามจุดข้างบนนั้นนะคะ แตะเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อนนะคะ แล้วก็มันก็จะโหลดมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีตรงกลางเนี่ยนะคะว่าสร้างเพลดิสนะคะ ก็ให้ เดี๋ยวคลิกซูม ให้กดลงไปที่สร้างเพลดิสนะคะ ได้แล้วค่ะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ชื่อเพลดิสก็ให้เราใส่เป็นชื่อเพลดิสไปเลยนะคะ ก็สำหรับโทรศัพท์บางคนนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนกันกับกิ๊กนะคะ ก็ พยายามให้มันเป็น เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ ก็มันก็จะได้เหมือนกันนะคะ ก็กิ๊กก็กำลังพิมพ์ชื่อใส่ลงไปนะคะ พอได้แล้วนะคะ เรา เอ่อ แป๊บหนึ่งนะคะ พอได้แล้วเราก็กดที่สร้างเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ปุ่มสร้างก็ให้เราเลือกกดที่สร้างเลยนะคะ แล้วมันก็จะได้ เพลดิส อันใหม่ของเรามาแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะลบ เพลดิสนะคะ ก็เข้ามาเหมือนเดิมนะคะ ก็เข้ามาเหมือนตอนที่เรา สร้างเพลดิสเลยนะคะ แล้ว มันก็จะมีปุ่มสามปุ่มตรงนี้นะคะ ก็ให้ติ๊กเข้าไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีลบเพลดิสนะคะ ก็ให้เรากดที่ลบไปได้เลยนะคะ เพื่อที่จะลบเพลดิสนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการแล้วเราก็กดตกลงเลยค่ะ แล้วก็กดออกได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกิ๊กนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ